กดเบาๆ หากาแฟมาเลย
โอ้ยร้อนมากเลยอ่ะ เดี๋ยว
ครับครับไฟใหม่ครับ
เดี๋ยวนะให้ครูขออธิษฐานก่อนนะคะ แล้วก็จะเป่าเค้กนะคะ
ครับไฟใหม่นะครับระวังครับ
หน้าเทียมดับ น่ารักมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณลูกๆที่ยังไม่ลืมกันเนาะนะคะ ปีนี้ก็3/2แล้วนะคะ แต่ก่อนก็ยังตัวเล็กๆอยู่1/2นะคะ ก็คุณครูขอให้ลูกๆทุกคนนะลูกนะเป็นคนดี แล้วก็มีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็เป็นนักเรียนที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปครูเชื่อว่าความกตัญญูรู้คุณของทุกคนนะคะ จะส่งผลให้ลูกๆประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็ทำอะไรก็จะไม่มีอุปสรรคนะลูกนะ ก็รักทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมากนะคะ นี่ แล้วอยากถ่ายรูปอะทำยังไงอะไม่มีใครที่อยู่ห้องอื่นหรอ เราไปถ่ายข้างนอกบ้างนะให้ค่ะถือโทรศัพท์อยู่แม่ลูก บอกว่าก็ได้ก็ได้
เอากูเดี๋ยวเปิดมา
ตัดออกตัดออกตัดออกเลย
เป็นไงวะ
ตัดออก
ไงอ่ะ
เดี๋ยวพูดแล้วแดนก่อนล่ะ
พักกองไว้พักกองไว้
ในโทรศัพท์คุณครู
มาดู
โอเคเอาให้พี่เขาเลย
ที่ไหนวะ
นี่ไงใคร
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
น้องไม่ใช่ลูก
ไอ้แบงค์แม่ทะลุข้ามไหมไอ้แบงค์เนี่ย
พักตรงไหน
ปุ่มแดงๆ
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์
โอเคมา มาทุกคนในลูกพอดีพี่เขาถ่ายให้อยู่มาเราหันทางนี้ก็ได้
บังเลย
ทางนี้เราหันหน้าเป็นนู่นลูกมันใช่ขาวมานี่มาข้างๆของผมไหม เออมาทางนี้นั่งข้างหน้าก็ได้ลูกนี้นั่งข้างหน้าก็ได้นะ
ไปนั่งซุ้ม
เออโอเค
มาซื้อกัน
โอ้มึงสูงเมีย
ขอโทษสัน
เออแต่ก่อนตัวเล็กๆนี่สูงมาก นับได้ก็ได้นะลูกเอาได้เหรอ
ยังมาแอบเลย
นับตั้งแต่ลูก
ใส่ยังไงกินเราไหม
เฮ้ mini heart เลยกัน mini heart mini heart
เราหลุดจากเนี่ย
พากันไปซื้อที่ไหนเนี่ย
บอแมน
ที่ขายได้เลยโลหะ
ไม่มีค่ะ
มีน้องก้อนกับพี่เขาเลยลูกขอบใจมากนะลูกนะ ขอบคุณมากนะลูกนะ